สวัสดีครับพ่อพี่น้องนะครับผมมื่อนี้นะครับกสิภาพี่น้องมาเบิงควายงามๆราคาดีๆเช่นเคยนะครับผม มื่อนี้ผมพาพี่น้อง FC มาอยู่ที่คอกควายของพ่อการนะครับบ้านหันทาโพชัยตำบลบ้านพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับผม มื่อนี้พ่อเพิ่นมีควายงามมาเปิดอีกแล้วนะครับผมเป็นสาวสวยนะครับหนุ่มหล่อนะครับผมแล้วก็มีแม่พันธุ์ประกันท้องนะครับมาเปิดในมื่อนี้3ตัวนะครับผมเดี๋ยวสิเขาไปสอบถามข้อมูลกับพ่อเพิ่นว่าสิเปิดราคาไหนแน่นะครับผม สวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
นะครับผมวันนี้มีควายงามมาฝากอีกแล้วเนาะ
ครับครับ
นะครับผมมี
หามาให้หามาให้จน ได้พุ่นละ
อ
ที่เพิ่นซื้อบ่ทันตัวก้อนน่ะ
ยู่ใส่ก็ต้องไปค้นหามาให้ได้ นะครับผม
โต้จองเซี่ยวๆว่าหาตัวคือกันมาไว้อีกเด้อ
<laughs> อันนี้ก็เป็นสาวสวยอีกตัวหนึ่ง
ครับลูกเข้าเจริญ
ลูกเก่าจะเริ่มด้วยกันหลังจากคลิปที่แล้วเนาะ
ครับมีใบมีหลอด ครับ
คือหน้าตาคล้ายกันเลยครับผมพี่น้องครับนี่ลูกเก่า
โมเมนตัวนั้นนะแต่มันคือ
คนละตัวนะครับผมแต่ว่าลูกเก่าคือกัน
ทางเขาต่างกันแน่นะ
เพิ่นมีซื้อป่ะครับนี่
อันนี้แม่ปุ๋ยฝ้าย
น้องปุยไฟนี่อายุของเพิ่น
ก็ ควร15 เดือน
15 เดือนกับ
15 16 เดือนเนี่ยเพิ่งได้ใบแล้ว
ปี 3-4 เดือนเนาะพอเนาะ
ครับ
ตามใบของเพิ่นเลยเนาะ
ครับ
ไหนขอเบิ้งใบก่อน
เพิ่งเลยมันจะเรียงไล่ตามนั่นแหละ
เนี่ยผมกำหนดคลอดเพิ่นกับเดือนพฤษภานะพี่น้องครับกับประมาณปี 4-5 เดือนประมาณนี้
ครับครับ
ปี 4-5 เดือน นะผมความสูงของเพิ่นตอนนี้พ่อ
วัดได้131บวกตีไว้130
กับบรุษ130เนาะ
ครับมีแต่อันขึ้นบ่มีลง
ขึ้นไปเนาะแต่ว่าก็เฮากับประกันไว้ที่130 บ่มีหลุด
ครับ มันค่อยสบายใจทุ
เพื่อพี่น้อง FC เพิ่นบ่มาเบิ่งตัวจริง
กฝ่ายครับ
นะครับก็คือพ่อเพิ่นประกันไว้ที่130
หันไปฮอดเพิ่นวัดเอาเองรถ
ครับผม เอามาเบิ่งความงามของเพิ่นก่อนนะครับผม คล้ายๆกับตัวที่แล้วเลยแต่คนละตัวพี่น้องครับนี่ แม่นี่ก็ใหญ่หนากันนี่คือลูกเก่าจะเลื่อนทรงออกมาเดียวกันเลยเนาะ
ครับเขาจะเลื่อน จากตกน้ำเลี้ยงอยู่เดี๋ยวนี้
หน้าเขาเปิดแล้วพ่อ
ครับครับ
เขาได้พ่อกันตัวนี้เลย
เขาได้พอกัน
คันซ้อนเนาะ
ครับ
ก็จะเป็นใหญ่มากก็จะเป็นอุ้มบาทขึ้นไป
คือกันนั่นละ
หัวโหนกดี
ถอดแบบเขาจะเลื่อนเบิดนั่นละ
ครับ อัตลักษณ์ชัดเจนนะพ่อเนาะ
ครับครับหาทาย
โอ้บกเผาใหญ่พี่น้องครับเนี่ย
โอเผาเพิ่นเบิ่งนะ
กูเดาโอ๊กเผาเพิ่น
รังผึ้งเลย
โอ้เป็นแต่ใหญ่นะครับเนาะ
ใหญ่ๆค่อยตัวใหญ่
เพราะว่าโอ๊กเผานี่มาใหญ่เลย
ใหญ่
นะครับขาใหญ่ดีเล็บดีไม่ตำหนิเนาะ
พอครับท้ายหลังไปเพิ่นเบิ่งรถ
ครับผมเบิ่งสีขนสวยลำตัวยาวอ่ะหนาดีครับนี่ควายน้อยแต่ว่าหนา
มาดูว่า หา
เนี่ยหามเงินหามทองมีครบ กกหางท้ายสวยหางเป็นผู้ใหญ่
ครับหางสวยหางลึก
เพิ่นอาจจะตื่นนะครับผมก็ค่อยเบิ่งเอา
ครับคุ้ยไม้คุ้ยไม้
มาใหม่นะพอเนาะ
มาไม้เจ้าของ
นะครับ เบิ้งเล็บกันก้อนเล็บดีเล็บน้อยกอดเขาในสวยถุงเท้าขาวครับไรมี นะครับให้พี่น้องเบิ้งท้ายกัน
มาลงมายางมา
โคนหางใหญ่หางเป็นพั่วนมซีเต้าสวยๆเลยพี่น้องครับ ให้พี่น้องเช็คเบิ้งนมให้ซีเต้าสวยๆเม็ดบางใหญ่ ควรฟังนี่ก็ดีนะพอเนาะ
ครับควรดีควรดีควร
หามเงินหาทองถึงสองข้าง
ครับ ไม่ตำหนิหรอกเขาเลี้ยงควรสวย
นะครับผม หัวกับโหนกโนนสวยคอหนา
อ้อหนา
ขาใหญ่นี่ครับ
อักลักษณ์ชัดเจนตาเต็มเต็มเต็ม
เอาเบิ้งแผ่นหลังก่อน
อ่ะ
นี่ครับพึ่งหลังเพิ่น
จะเฮ็ดแอร์ลงไหน
หลังสวย
หลังบ่แอร์ก็ไปเฮ็ดในหลังแอร์ไว้ล่ะ
ท้ายยก <laughs> หลังดีนะพอเนาะ
ครับหลังตรงดีครับ
หลังตรงสวยนี่พี่น้องครับเบิ้งเอา
นี่ท้ายเหลี่ยมนี่รถว่างหันเพิ่นญาติข้อง
สวยๆเลยนะครับสำหรับ
บ่เคยแสดงหนังเสือย่านข้อง
ไอ้น้อง ปุยไฟดอกไฟบ่
น้องปุยฝ้าย
น้องปุยฝ้ายนะครับผมมีขวัญรับแอกพร้อมนะนี่ขวัญ
ครับครับมีตัวนี่ควรนี่ควรเพิ่นงาม
ตรงนี้เขาเอิ้นขวัญรับแอก นะครับคันเป็นสมัยแต่ก่อนไงเพิ่นก็สิว่าไถหน้าดีเก่งขนาดนั้นพ่อ
ไถหน้าดี แอกบ่ตก แอกบ่ตก
<laughs> น้องปุยฝ้ายนะครับลูกสาวเก้าเจริญนะครับวัย15 16 เดือนเนาะ
16 เดือน
16 เดือนประมาณนี้ นะครับหลักฐานชัดเจนนะครับหลอดเหลืองๆเก้าเจริญ สิเปิดราคาได้พอ
240,000
240,000กะตอนให้เรา
ตัวไหนเขา
นะครับผมราคานี่กะตอนได้บอกเบอร์พี่น้องนะพ่อ
081-974-3544เบอร์เข้าเบอร์เดิม
เบอร์เก้าเบอร์เดิมนะครับพ่อการบ้านเผา
ครับ ครับ
บ้านหันทับชัย
โทรดูหลายตกเพียงอุบลพุ่น FC โทรมาถามเอ้าเพียงคือพอดเพียงอุบลนั่น เอามันไปเรื่อยหรอกเบอร์นี้หรอก
ครับผมอ่ะ
ครับ
เปิดตัวแรกไว้นะครับ240,000เนาะลูกสาวก็จะเลื่อนตัวนี้
ครับครับ
สวยๆให้กันเนาะจุงเดินไปพุ่นพ่อจุงถ้าเดินท่าย่างให้พี่น้องเบิ่งกะบ่ค่อยเดินมาได้นะครับนี่
เขา เจ้าของเพิ่นซื้อที่ตกก้อนซื้อไปท่าอุเทนว่าโทษน้ำข้วยหลายโทษไปว่าตกเพียงไงอุบลพุ่น
นะครับผมโอ้นี่โคนห่างยังไงเลยพี่น้องครับนี่ สวยๆตัวแรกนะครับ240,000ต่อกันได้เดี๋ยวให้เบิ้ง
จอง ดวนซุ่มพลาดบางเงินตัวก้อนนั่นนะ
ครับผู้ใดที่พลาด2-3 ตัวที่แล้วเนาะ
ครับครับพลาดตัว
กะตัวนี้ก็เป็นเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่หลักได้ขึ้น
ครับ บ่ผิดหวังดอก
เพราะว่าเพิ่นพ่อการคัดมาให้แล้ว
หนังหนาหนั งหนาหนังยันเนาะ
อ่ะเดี๋ยวไปเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผมเอามาเบิ้งกันต่อเลยนะผมเป็นสาวท้องแรกมันนะพ่อ
ครับสาวท้องแรกครับประกันท้อง
ประกันท้องไงเนาะ
ครับประกันท้อง
เพิ่นนี่ซื้อป่ะครับพ่อ
แม่วงเดือน
แม่วงเดือนนี่ถึง3 ปีไปนี่
ยังบ่ฟันยังไม่ได้ออก ฟันนมอยู่
ยังมาล้นเลย
ยัง
ไก่ที่เขา3 ปีแล้วพ่อเนาะ
ครับก็สิส้นนั่นแหละ
นะครับผมแล้วก็
ตัวล้นซ่าล้นเลี้ยวเขากับฟันท้องมันได้ตัว
ครับ
เพราะว่าเป็นลูกสิงโต
เป็นลูกของสิงโต
ครับ
สิงโตผู้เลี้ยงเหรอพ่อ
สิงโตผู้ยังของพ่อวัดนี่แหละ
อ๋อความสูงของเพิ่น
ประกัน136
ประกันไม่ที่136
ครับแต่ค่อยมันเขาวัดได้137บวก
ท้องแรกนี่ของไผ่พ่อ
ตะวันสาย
ได้จักเดือนแล้วครับนี่
ตะวันซ้าย 10 บ่ 2 เดือนแล้วบ่
2 เดือนเนาะ
ครับ
นี่ครับผมผสมของตะวันฉายท้องแรก
ครับพอพันยังเหล่าลุงยางงามเลย
ตั้งแต่ 12 พฤศจิ
หลานเงินอุทัยเลยนี่
นะครับผมกับ2 เดือนพอดี2 เดือนกว่า
ให้ท้อง ครับ2 เดือนครับ2 เดือนกว่า
คือประกันทองเนาะ
ครับประกันครับประกัน
ตัวทองเขาส่งกันได้
ได้
นะครับหลอดของตะวันฉายสีขาวๆพี่น้องครับนี่หลอดชัดเจน
ตะวันฉาย
ตะวันฉายนะครับพอพันดาวรุ่ง
ดาวลุง ครับยางงามเลย
ก็เป็นสายอุทัยเนาะ
ครับ
นะครับสำหรับตะวันฉายเฮาพอเป็นบิ๊กอุทัย
เป็นลูกเงินอุทัยเอาแม่นบ่
ลูกบิ๊กอุทัย
เออพี่อุทัย
นะครับผมสวยๆเลย นะครับรอๆเลยเอามาเบิ่งความงามของ แม่ก็พอ
แม่วงเดือน
แม่วงเดือน อัตลักษณ์ชัดเจนนะพอเนาะ
ครับอัครรัตน์
หน้าตาตาแต้มชัดเจนอ่องคอ2
งามงาม เปิด
เส้น นะครับตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอมีครบ
ครับ
เป็นเขาวงบ่พอ
ครับเขาวง
เขาวงก็เลยเอิ้นแม่วงเดือนเนาะ
แม่วงเดือนเพิ่น
ลำตัวยาว
เจ้าของเก่าเพิ่นว่าแม่วงเดือนก็เลยเอิ้นน้ำเพิ่นล่ะ
ครับ
คั
ลำตัวยาวเป็น
นสิว่าเปลี่ยนชื่อมันสิบ่ฮู้จักชื่อเจ้าของสิบ่ยาก ชื่อเก่าชื่อเดิมเพิ่นเลย
เป็นแม่สาวที่ท้องแรกที่ว่าลำตัวยาวโครงสร้างดี
ครับหายัง
กกหางพุ่มหางไว้ตำหนิเนาะ
บ่มีทายนมเพิ่นบ่รถเพิ่นคือค่อยท้องเบิ่งนมก่อนก็ได้
ขวน ครับเดี๋ยวค่อยเช็คกันเดี๋ยวเบิ้งขวัญมันก่อนขวัญดี
ครับ ขวนงามขวนงาม
รับแอกมีครบเนาะ
มีบัด
เกี่ยวมาหาบขึ้นเทิงนะครับอันนี้ตกนี่ก็มีหาบทอง
ครับพี่ มองนี่มันยังเลย ข้างจ้องพี่
<laughs> ครับเท่านี้ก็จ้องพออันนี้เล็บดีเนาะ
ครับเรียบสวย
เล็บดีไม่ตำหนิให้พี่น้องมึงเล็บกันก่อน
เนี่ย วันเพิ่นหันลงมุมเยอะมองอะไรคูบหน้าเล่น
เดี๋ยวเช็คให้นมกันนมควายสาว
เดี๋ยวรูปเดียว
นะครับผมเดี๋ยวหันไปพอผมก็ให้เช็คนมให้พี่น้องเช็คนมกัน นะครับนมไข่แล้วนะครับสวยๆ นะครับผมซีเต้าสวยงามเลยนะครับยังไม่เคยมีลูกไปรุ่นลูกแรกของตะวันฉาย
ครับบ่ผิดหวังคุยแม่นบ่ผิดหวัง
นะครับ
ราคาก็บ่แพงครับ
แม่ เขาวง
แม่วงเดือน
โอ้แม่วงเดือน <laughs> แม่วงเดือนนะครับสูงที่136
36ประกัน136 ถ้าควายได้ 137 ครับ
ประกันไม่ที่ 136 ประกันท้องแรกของตะวันฉายไว้
ครับครับ
สิเปิดราคาเลยพอ
150,000ต่อรองได้
150,000เนาะ
ครับ
ต่อรองราคาได้
ขายให้ ขาย FC ผู้คน ทุนหน่อย
ครับผมราคานี้คือประกันท้องตรวจท้องกันส่งกันได้
ครับ
นะครับผม150,000 ซื้อหนึ่งได้สอง
งามงาม ลำโตดีควายตัวนี้
พัฒนากันได้เนาะ เพิ่นก็พอได้ลูกสองลูกสามไปก็ขึ้นไปฮอด140น่าจะฮอดเนาะ
มันต้อง40กว่าควายรุ่นนี้
ฮอดอยู่แล้วเนาะ
ขนาดท้องแรกกัน 137
เพราะว่าท้ายเพิ่นก็ยกสูงอยู่ ครับผมอาสวยๆนะครับสำหรับ
ประกัน 136ครับ
แม่
แม่วงเดือน
วงเดือน150,000ประกันท้องตะวันฉายไว้
ครับ
เดี๋ยวไปเบิ้งตัวสุดท้ายกันเป็นนุ่มน้อยนะครับรอๆเลย เอาครับผมมาเบิ้งนะครับตัวสุดท้ายกันเป็นนุ่มรอ นะครับนุ่มน้อยนุ่มรอเลยเพิ่นเป็นลูกของไผนะพ่อ
ลูกเก้าเจริญครับ
ลูกเก้าเจริญเพิ่นซื้อยังครับเนี่ยตั้งซื้อป่ะ
นี่ซื้อ น้องเจริญ
น้องเจริญ
ลูกเก้าเจริญ
น้องเจริญลูกเจ้าเก้าเจริญเนาะ
ครับ
นะครับผมเพิ่นไออายุหลายไหมครับนี่
ก็ตีไป 13 14 เดือนรถควายตัวนี้
14 เดือนเนาะ
ครับตี 14 เดือน
ประมาณปีต้นๆนะครับ
ครับ
เขาก็
พอควายมันก็มึงมันก็ซ้ำนี่แหละซ้ำ
เป็นควายน้อยอยู่
ครับ
สูงไรแล้วพ่อ
ประกัน130
130เนาะมีใบเนาะ
ครับ ไม่ใบครับ
มีขอเบิ้งใบก็มีใบอยู่เนาะ ใบเกิดของเพิ่น
ใบนั้นเป็นใบอัน
ใบก็เก่าพุ่นเนาะตั้งแต่ ใบน้อย
เพราะว่าหมอเพิ่นว่าไอ้ น้ำเสื้อรุ่นรุ่นก้อนๆพุ่น รุ่นที่บอสเฮ็ดโปสเตอร์ไง
ครับของ Big Eye Farm
ครับ
เก้าเจริญนะครับ ผสมตั้งแต่เนี่ยมกรา63กับสีคลอดน่าจะคลอดปลายปี63เนาะ
ครับ
ประมาณนี้นะครับกับสีขวบปี กว่าๆนะครับปีต้นๆนะปีต้นๆ
ครับครับ
เพราะว่าเบิ้งหน้าเขาเบิ้งหน้าตาเพิ่นแล้ว เขาเพิ่นก็ยังเป็นเขาค่อยหน่อยอยู่
เขาค่อยหน่อยเขากลมอยู่
รอเลยพี่น้องครับรอเลย
เขาบ่ได้ขูดได้แต้งหรอกค่อยหน่อย
หัวนี่บอกไงครับหัว
เพราะหมอท้องมาเนี่ย
หน้าคือพออยู่นะครับเนาะ
ครับมาคือพอ
หน้าเบิ้งใส่กัน
ควรนี่ดี
นะครับหน้าก็จะเลื่อนกับลูกชายของเพิ่น
ครับ
นะครับขวนซองทางหัวโหนกเขาสวย ขาใหญ่ นะครับ เบิ้งขาใหญ่เลยนะครับ เบิ้งลำตัวเบิ้งความหนาของเพิ่น นี่ครับเบิ้งโครงสร้างของเพิ่นผู้ใดที่ว่ามองหาควายน้อย อนาคตไปเป็นพ่อพันธุ์พ่อฝูงได้สบายเลยตัวนี้
ครับ
นี่ครับเพิ่นมีความใหญ่ความหนาชัดเจน ขานี่เบิ้งท้ายใหญ่เบิ้ง แข้งขาสวยๆเลยนะครับพี่น้องครับ รอๆเลยเบิ้งโคนหางเพิ่นพุ่มหางอันทะตรงดีเนาะ
กันความสมบูรณ์มาดีๆมันก็บ่ธรรมดาหรอกค่อยหน่อยตัวนี้
ควายยังขายมันเลี้ยง
ขาดน้ำเลี้ยง
นะครับแต่ว่าก็เขาก็สามารถพัฒนากันได้
ควายมันไอ้ นี่นมเราก็กำลังฟื้นขึ้นยังเป็นไอ้เป็นสร้างอยู่ยังเป็นขี้โพอยู่
ครับ นี่ครับผมพันธุกรรมไม่ดีเพิ่นมีสมาธิที่ดีพี่น้องครับนี่
ครับ มันยังเป็นขี้โพอยู่
ควายน้อยยังขนาดเป็นควายน้อยแต่ว่าสมาธิมาดีเลย
ขี้โพน คันแม่นไปครับ
เชื่อง นี่ครับ
คันแม่นเสี้ยนควายมันจะเบิ่งออกก็ดอกว่าควายจังซี่มันเป็นจังไดจังได
ครับเอาให้พี่น้อง
ขนน้ำนมยัง
เบิ้งเอา
หลางๆอยู่
เพื่อพี่น้องมองหาควายนุ่มน้อยนะครับรอ
ยังเป็นขี้โพนขี้โพอยู่
เจ้าเจริญนะครับผมลูกชายของเก้าเจริญไว้13 14 เดือนสูงที่130สิเปิดราคาได้พอ
เปิดไว้ 120,000
120,000
ครับ
ตอนที่เรา
ครับมันเป็นควายเถิกก็บ่ได้เว้า ราคาสิมากมายหยัง
ครับผมกับผู้ใดที่อยากได้
คุยได้ต่อกันต่อรองกันได้
คุยกันได้ที่เราเอาบอกเบอร์พี่น้องแล้วนึงพ่อ
081
ครับ
974 3544ครับ
ของพ่อการเบอร์เดิมเบอร์เก่า
ครับ ครับ
นะครับผมวันนี้ก็เปิดกันอยู่3 ตัว นะครับมีทางลูกสาวเก้าเจริญนะครับสวยๆหัน240,000แม่พันธุ์ประกันทองสาวทองแรก
ครับ
150,000เนาะ
150,000
ครับประกันทองแรกของตะวันฉายไว้
ครับคุยได้
ปิ ด
ทุกตัว
ครับผมปิดท้ายด้วยนุ่มรอนะครับรอเลยตัวนี้ นี่ครับผมซื้อรอเลยนะเบิ้งเอาหนาเพิ่น นิ่งดีครับผมสมาธิดีมากๆเลย
โอ้นิสัยดีนิสัยดีครับ
นิสัยดี นะครับผู้ใดที่อยากตามหาควายยักษ์นะครับเนี่ยอนาคตเพิ่นก็สิ เป็นพ่อพันธุ์ได้เฮือนละเพราะว่าลูกเพิ่นก็ใหญ่แม่พ่อเอ้ยพ่อเพิ่นก็
มัน
เนี่ยลูกเก่าจะเลื่อนกับธรรมดาเนาะ
มาดีนะสายของแม่เพิ่นก็เก่ง เพราะว่าเป็นควายเขาเจ้าเลี้ยงกันใส่คอกปูนมันเขาหล่นเบิด
ครับครับ
นอนปูน
ครับ
คิดว่า นอนคอกปูนแล้วผิวเพิ่นบ่ค่อยนี่ปานใดบ่คือควายนอนดินแม่น
กับผิวดีเลย เนื้อหนังดี
ครับ
เอารอๆนะครับผมมักตัวใดก็โทรมาต่อรองพูดคุยกับพ่อการโดยตรงเลย
ครับ
นะครับพ่อเพิ่นก็คัดสรร
คุยได้คุยได้
ควายงามมาแบ่งปันไปให้พี่น้องพัฒนาต่อเป็นประจำ เอาผมมาสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามรับชมกันนะผมขันมีควายงามราคาดีกสิภาพี่น้องมาเบิ้งมารับชมกันเคยนะผมอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์
อืม
เป็นกำลังใจทางชาติพาเที่ยวไว้นะผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
มันซ่อน